นะครับให้ครับไหครับยกขึ้นแขนขึ้นมาปึ๊บแล้วปลาร้าครับปึ๊บรีบวิ่งไปหาไหใหม่นะครับที่ไม่ใช่จบจะจะจะ
ในเรื่องของการใช้ความคิดอาจจะอาจจะไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวส่งชี้ตามไปนะฮะ นั่งลงครับแล้วก็เท่ครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปครับชีวิตเราก็ได้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะสี่ห้าใช่ครับ เจ็ดแปดสองสามห้าหกครับ หลับตาร้อยเปอร์เซ็นต์ทิ้งตัวลงเลยนะครับแต่ว่าหนึ่งสองสาม ไปไหมครับ อ่าแต่นี่ครับถ้าใช้สองมือมันง่ายเกินไปครับ เราจะใช้มือเดียวครับ มือข้างใดข้างหนึ่งของเราครับ อย่าเพิ่งหยุดยกนะครับอย่าเพิ่งยกแค่หนึ่งสองทิ้ง รอบนี้ครับไม่ยาก ไม่น่าเชื่อว่าเราจะชูเพื่อนขึ้นมาได้นะครับ คราวนี้ใช้สองมือของเราครับชูเพื่อนขึ้นมาสูงๆครับ สู้เขาสู้เขาสู้เขาสู้ไว้เร็วเร็วเร็ว สู้ไว้